สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเปิดลูกบาศก์แตงโมกับลูกบาศก์เพชรนะครับ เพราะว่ามันมีอีเวนต์มานะครับเนี่ย ลาก่อนทีเชียเนี่ย มันมีตัวใหม่มานะครับคือซุดนะครับ ไหนล่ะ นี่ครับซุด น่าจะดีอยู่นะครับดูการควบคุมลูกเต๋าก็79นะครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับ นี่ครับ มี3ลูกก็เปิด3ลูกนะครับ มีลูกบาศก์แตงโมกับลูกบาศก์ เพชรนะครับ ลูกบาศก์แตงโมนี่โอ้โหหาได้ยากมากไม่รู้จะไปหาจากไหนอีกละเพชรก็ไม่มีครับ อันนี้ได้จากการชนะคูณ5นะครับลูกบาศก์แตงโมเนี่ย แต่ไม่รู้นะคนอื่นก็หามาได้กันยังไงผมเห็นเยอะเลย เติมหรือเปล่าว่าไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูก่อนเติมมันมี ให้ไหมแน่ ไปดูกันเลยครับ เอ้ย เดี๋ยวใช้สูตรนี้ดีกว่า เผื่อจะได้สูตรเขา เราเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนตัวละครออกมาแล้วนะ เครื่องจี้ล้างก็เอาออกนะครับ ลูกเต๋าก็เปลี่ยนนะ อาจจะช้านิดๆหน่อยๆนะครับไม่รู้เป็นไร ลืมไปลบไปหมดละตายแล้ว ลืม เดี๋ยวไปเปิดใหม่ครับ ขาใดก็ได้ รอบนี้ไม่มีสติ๊ปแล้ว มาละ ใช้งานครับ ออกครับ เอ้า อ๋อ เปลี่ยนแล้วลืม คราวนี้ก็ออกแล้วก็เข้าใหม่นะ ออกแล้วลบแล้วเข้าใหม่ นะครับ ไอ้เมื่อกี้ผมอยากรู้นะครับว่าลูกบาศก์เนี่ยมันแปลว่าอะไรผมเลยไปค้นหา ที่เห็นประวัตินะครับ ประวัติการเข้าใช้งาน ไปเข้าไปเลยครับ บาสลูกบาศก์ มาครับ ขอให้ได้สุดนะครับ อยากได้สุดมาก เพราะที่เชียร์ผมได้มาแล้วล่ะได้มานานแล้ว นะครับผมจะเปิดลูกบาสเพชรก่อนนะครับค่อยเปิดลูกบาสแตงโม เอ้ยลูกบาสนะครับลูกบาสไม่ใช่ลูกบาส ลูกบาสเพชรก่อนนะครับ2นับถึง3แล้วเอาลงนะครับ ได้เปล่า โอ้โห ได้ลูกบาศก์แตงโมมานะครับ มาดู ลูกที่2ครับ เปิดเพชรก่อน1นับถึง3นะครับ2 3แล้วเอาลงครับปึ๊บ ได้อะไรเปล่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ ไม่เข้าเลยอะสุดแต่ก็ดีครับได้มาต้อง200เพชร1 2 3แล้วเอาลงครับ ได้แล้วครับปึ๊บปั๊บ ตัง200,000ดูเหมือนจะไม่คุ้มไม่อะไรเลยโอ้ เซ็งว่ะ เซ็ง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  ได้เพชรมาต้อง200เพชรก็ดีอะ แต่ผมจะได้เปิดเล่นแล้วไปรับครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่บอกตายแล้ว ซูดต้องเป็นของผมซูดนะครับไม่ใช่ซูด ซูดต้องเป็นของผมนะครับ อีเวนต์นี้มันบอกว่า ถ้าได้ S กับ S บวกเนี่ยก็จะได้300เพชรนะครับถ้าได้ S ก็ได้100เพชรถ้าได้ S บวกก็200เพชรนะครับรวมกัน300เพชร ไปรับเพชรกันก่อน แต่จะได้ใช้เพชรเปิดนะครับ กว่าจะเลื่อนขึ้นถึงนะ เก็บเยอะไปนะ อันนี้ก็ติเชียนะครับได้จากสะสมอัลบั้มครับ ก็สะสมเต็มไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับนะครับรอซูด ถ้าได้มาปุ๊บค่อยมารับนะ ได้มาแล้วก็รับเพชร หมุนไปแล้วครับโอ้ยไม่พอลืม ธรรมดาก็ได้วะ ธรรมดายังขึ้นฟุ้งเฟ้งอ่ะ รับมาครับ รับมา รับมา อุ้ย ดีนะไม่ล้น เปิดครับ 1 2 3บาสเอสนะครับ ต่อไปนี้ครับ 1 2เอาพร้อมกันไปเลย อ้าวได้มาอีกลูกนึงครับ อุ้ยเกือบล้นตายแล้ว รีบเลยแล้วเนี่ย โอ้โหใช้โคตรเปลืองอ่ะบอกตรง ใช้แม่งไปเลย โอ้9 ชั่วโมง 50ปกติมันเท่าไหร่อะ ตอนโมง50เหมือนกัน ชั่วโมงนี้เปิดแล้วครับ 1 2ขอให้ได้สุดนะครับ3แล้วเอาลงครับ มาเถอะลูกมา ไม่มา มันไม่มาเลยครับ1 2 3เอาลงครับ ปึ๊บ มาสิ ไม่มาครับ ยัดผงมา มาครับมาเปิดกันเลย เอาลูกบาศก์แตงโมนะครับ มาเปิดลูกแรกกันครับ เหมือนเดิมครับ 1 2 3ได้เพชรมา30 เมตร ไม่คุ้มแล้วคราวนี้ ขอสุดนะครับสุด 1 2 3เอาลงมาฟุบฟับฟุบฟับ มาสิลูกโหอะไรวะ เพชรเกี่ยงแล้วไม่ได้เลยครับอีกนี้ เหมือนจะได้ยากนะ ไม่ได้ก็ไม่รอสุดนะครับ รับ คาร์ด S แล้วนะครับ S บวกที่เชียร์ ไปเลยแล้ว เดี๋ยวล้น รับแค่นั้นพอ โอ้ยเลย นี่นะครับ S บวก S S รับไปแล้วครับ มันน่าจะติดกับไอตัวนี้ละมั้งมันเลยไม่ให้เนี่ย แล้วก็สายไปแล้วมันเพชรมันหมดไปหมดแล้ว เพชร เอาเกิดอะไรขึ้นครับ เพชรรับไม่ได้ เพชรรับไม่ได้แล้วไงต่อ รับได้รับได้แต่มันช้าเท่านั้นเอง แต่ เราไปต่อเลยนะครับ เพชรเหลืออยู่53เปิดอันนี้ครับ เปิดได้แค่ลูกเดียวนะครับ2 3แช่ผงลึกลับไป9 ชั่วโมง หลังจากนี้ก็รอนะครับ วันนี้ก็ เปิดลูกบาสหมดแล้วนะครับ ลูกบาศก์เปิดหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็สะสมอัลบั้มเต็มนะครับผม เราไปรับเลย เนื่องจากผมได้ ทีเชีย S บวกมา2ใบนะครับก็จะรับแค่ใบเดียว S บวกอีกใบนึงก็เก็บไว้ครับเผื่อมีอีเวนต์ แจกเพชรอีกนะครับว่าได้คาร์ด S บวก ใบไหนก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ใบนั้นอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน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  อ๋ออยู่นี่ครับ รับไปแล้วครับ ใบเดียวตอนนี้เก็บมา ก็รวมก็ หลายวันแล้วครับเกือบ2 อาทิตย์แล้ว อันนี้ใบที่แชร์ S บวกครับล่าสุดที่ได้ตะกี้นี้นะ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ